สวัสดีค่ะเด็กๆม.6 คลิปนี้จะเป็นโจทย์ที่เพิ่มเติมให้นะคะหามาเพิ่มเติมให้ในเนื้อหาของสถิติม.6 ซึ่งจะขออ้างอิงถึงเอกสารนะคะที่นำมาใช้ประกอบนั่นก็คือหนังสือเก็งข้อสอบคณิตศาสตร์ของ Mac นะคะเก็งข้อสอบคณิตศาสตร์ของ Mac โดยอาจารย์ชินภัทรสิริไพบูลย์นะคะก็มาดูเลยโจทย์ในข้อแรก ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์หรือ QD ของข้อมูลในตารางแจกแจงความถี่ต่อไปนี้เท่ากับเท่าไหร่ เป็นข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบเป็นอันตรภาคชั้นแบบนี้นะและสูตรที่ต้องใช้นะคะ เมื่อมันเป็นการหา QD ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์สิ่งที่จะต้องใช้อันแรกนั่นก็คือสูตรการหาควอไทล์หรือ QR ควอไทล์นี่มีควอไทล์ที่ 1 และ 2 และ 3 เพราะข้อมูลแบ่งออกเป็น 4 ส่วนใช่ไหมคะ การแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนจะมีตำแหน่งอยู่ 3 ตำแหน่ง Q1 Q2 และ Q3 เพราะฉะนั้น QR R นี่ก็คือตำแหน่งนะคะ 1 2 3 ก็จะหาได้จาก R คูณ N ส่วน 4 อันนี้คือตำแหน่งนะคะ ส่วนการหาว่าควอไทล์นั้นเนี่ยเท่ากับค่าอะไร ก็ค่อนข้างที่จะยาวอยู่สำหรับสูตรนั่นก็คือ L บวก I คูณด้วยนะคะ ในวงเล็บ Rn ส่วน 4 ลบซิกมา L ส่วน F คือก็จะอธิบายตรงนี้ไว้เลยนะคะ L ก็คืออะไรคะขอบเขตล่างที่ควอไทล์นั้นอยู่นะคะ ขอบเขตล่างในชั้นเนาะในชั้นที่ควอไทล์นั้นอยู่นะคะ I ตัวนี้คือความกว้างของอันตรภาคชั้น จริงๆแล้ว I เนี่ยพวกเราน่าจะเจอบ่อยแล้วนะคะ ส่วนซิกมาอันนี้ใส่เป็น F เข้าไปหน่อยนะคะซิกมา FL ก็คือผลรวมความถี่ในชั้นที่ต่ำกว่าชั้นของควอไทล์นั้นอยู่นะคะ L เนี่ยมาจาก lower ก็คือผลรวมของความถี่ของชั้นที่ต่ำกว่านะคะที่ควอไทล์นั้นอยู่นะค่อยๆฟังไปนะคะ ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับมาฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง ส่วน F ก็คือความถี่ F ตัวนี้คือความถี่ในชั้นที่ Quartile นั้นนะคะที่เราต้องการหานั่นแหละนะคะ quartile นั้นก็คือ มีสิ่งที่เราต้องใช้คือ quartile ที่ 1 กับ quartile ที่3เนาะอะไรอีกที่ยังไม่ได้พูดถึง R กับ N รู้แล้วตรงนี้นะคะ R กับ N ตรงนี้รู้แล้ว นั่นก็คือตำแหน่ง ในการหา quartile ในแต่ละ quartile นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามา เริ่มคำนวณ หา QD หรือส่วนเบี่ยงเบน quartile ของข้อนี้กัน ก่อนอื่นตารางนี้เราจะต้องสร้าง เพิ่มนะคะ เด็กๆสร้างตารางเพิ่มออกไปขยายออกไป นะคะ ในแต่ละแถว เพราะว่าเราต้องการ ความถี่ สะสม นะคะ ความถี่สะสมก็คือแต่ละชั้นเนี่ยบวก ความถี่ของแต่ละชั้นบวกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆชั้นที่ 1 สะสมเป็น2นะคะพอมาถึงชั้นที่2เนี่ย class interval ที่2เนี่ยก็สะสมบวกไปอีก 4 ก็เป็น 6 ใช่ไหมคะ ชั้นที่ 3 6นะคะมี 6 อันเดิมก็บวกไปอีก 8 ก็คือ 14 14บวก5ก็ได้ 19 19บวก1ก็คือ 20 เพราะฉะนั้นตรงบรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะบอกถึงจำนวนความถี่ทั้งหมด หรือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนั่นเอง เด็กๆ คะทีนี้สูตรการหา QD หรือส่วนเบี่ยงเบน quartile คือตัวนี้นะ สูตรที่ 3 นี้นะคะ QD คือการเอา Q3 quartile ที่ 3 ลบ quartile ที่ 1 แล้วก็หารด้วย 2 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาคือ quartile 2 ตำแหน่งนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการหา quartile ที่ 1 ก่อน จากตรงนี้จากตารางนี้นะคะ เราจะ หา quartile ที่ 1 โดยเริ่มจาก หา ตำแหน่งก่อนนะคะ ตำแหน่งของ Q1 ก็คือ Rn ส่วน 4 ใช่ไหมคะ R ก็คือ 1 N คือจำนวนข้อมูลส่วน 4 เพราะฉะนั้น ตำแหน่ง quartile ที่ 1 อยู่ตรงตำแหน่งที่ 5 ตำแหน่งที่ 5 นะคะ ก็มาไล่ คนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 คนที่ 5 อยู่ตรงอันตภาคชั้นที่ 2 ดังนั้นเราจะดอกจันตรงนี้ไว้ว่า quartile ที่ 1 นะคะตำแหน่ง quartile ที่ 1 หรือตำแหน่งที่ 5 อยู่ตรงคลาสนี้ คลาสนี้เนี่ยพอเรารู้ว่ามันอยู่คลาสนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องหาเพิ่มนะคะนั่นก็คือ L ของคลาส L ก็คือขอบเขตล่าง เป็นค่าต่ำสุดของชั้นเนี่ยลบลงไป 0.5 เพราะฉะนั้น L ก็คือ 20.5 ส่วน I ความกว้างของอันตภาคชั้นเนี่ยเวลาที่จะหาเนี่ยเราจะเอาแต่ละชั้นเนี่ยมาลบ เนาะเอาค่าสูงสุดกับต่ำสุดเนี่ย หรือขอบเขตบนขอบเขตล่างเนี่ยเอามาลบกันพอลบได้เท่าไหร่อย่างเช่นอันนี้เอาแถวนี้ก็ได้นะคะแถวนี้ลบกันนะคะ30ลบ21เหลือ9แต่ว่าเราจะต้องมาบวกเพิ่มอีก1นะคะเพราะว่าเราต้องนับทุกข้อมูลดังนั้น i ของเราคือ9บวก1ได้10นะคะความกว้างของอันตภาคชั้นนั้นเป็น10ได้ละ2อย่างแล้วนะคะ อะไรอีก เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะคะ QR เท่ากับเดี๋ยวเราแทนค่าสูตรนี้ไปเลยดีกว่านะคะ Q1 ก็คือ L ใส่ 20.5 ไปนะคะบวก I ความกว้างคือ 10 ในวงเล็บ ก้อนนี้นะคะก้อนนี้ R คูณ N แล้วก็หาร 4 R คูณ N หาร 4 มันก็คืออันนี้นะคะ มันก็คืออันนี้นะ R คูณ N หาร 4 ก็เท่ากับ 5 งั้นเราใส่ 5 ไปเลย 5 นะคะลบ ซิกมา FL ก็คือความถี่ของชั้นที่ต่ำกว่านะคะความถี่สะสมนะคะสะสมอยู่เท่าไหร่ชั้นที่ต่ำกว่า Q1 ก็คือตรงนี้นะคะก็สะสมอยู่ 2 เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ 2 ไปหารด้วย F ก็คือความถี่ของชั้นที่ Q1 อยู่นั้นความถี่คืออันนี้ นะคะหารด้วย 4 ก็ใส่ไปครบละ เนาะ Q1 ของเราก็เลยอันนี้ได้ 20.5 ก่อนบวก ตรงนี้ได้อะไรคะได้3ส่วน4ใช่ไหม5ลบ2ได้3ได้3ส่วน4เขียนเป็น10คูณกับ3ส่วน4ก่อนนะคะ3ส่วน4คือ 0.75 ก็เลยได้ 20.5 บวกกับ ก้อนข้างหลังคือ 7.5 นั้นบวกกันแล้วได้อะไรคะ 20.5 บวก 7.5 ได้ 28 1ของเราได้แล้วนะคะ ได้ 28 ต่อไปเราก็จะหาตำแหน่งของ Q3 นะคะ หาตำแหน่ง Q3 ก็คือ R คูณ N ส่วน 4 Q3 R คือ 3 เนาะ แทนค่าเป็น 3 คูณ 20 ส่วน 4 นะได้เท่าไหร่ได้ 15 ตำแหน่งที่ 15 นะคะ คอไทยที่ 3 อยู่ตำแหน่งที่ 15 งั้นไล่ดูตำแหน่งที่ 15 นะคะ ก็จะ อยู่ไหน งั้น คนที่ 1 2 อันนี้คนที่ อันนี้ไปจนถึงคนที่ 6 เนาะอันนี้ไล่ไปตามลำดับนะคะ อันนี้ไปถึงคนที่ 14 เพราะนั้นคนที่ 15 คนที่ 15 อยู่ในคลาสนี้นะคะ งั้นดอกจัน Q3 นะคะ สมมุติว่ามันเป็นคนกันละกันนะคะ เราจะได้เข้าใจง่ายๆ ขึ้นเอาคนมาเรียง แล้วคนที่ 15 อยู่ในคลาสที่ 41ถึง50 นะคะ คือคนที่ 15 จะตก อยู่ในตำแหน่ง quartile ที่ 3 ดังนั้นเราจะมาหาว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็จะต้องใช้อะไร จะต้องใช้ L นะคะ ซึ่ง L ก็ เอาค่าน้อยที่สุดลบลง 0.5 ได้ 40.5 แค่นั้นเองนะคะ กับ F นะคะของข้อนี้ ที่มันจะต้องใส่ลงไปใหม่ในสูตร อ่ะ งั้น Q3 ของเราก็คือตามสูตร ที่ 2 ตรงนี้นะ L ค่ะ ใส่ L คือ 40.5 บวก I I เนี่ยเท่าเดิมอยู่แล้วนะคะ ในวงเล็บ R คูณ N ส่วน 4 ก้อนแรกเนี่ย ตรงนี้ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้นั่นเองนะคะนั้นก้อนแรกก็คือ 15 15 แล้วลบอะไร ลบความถี่สะสมของชั้นที่ต่ำกว่า นะคะ ชั้นที่ต่ำกว่ามีความถี่สะสม อยู่เท่าไหร่นะคะ ต่ำกว่า Q3 เนาะ ชั้นที่ต่ำกว่า Q3 คืออันนี้ แต่ว่าเรามองแค่ชั้นนี้ก็พอละนะคะ มันกลายเป็นความถี่สะสมอยู่แล้วนะคะ คือ 14 เพราะฉะนั้นเราใส่ 14 ตรงซิกมา FL เนาะ 14 แล้วหารด้วยอะไร หารด้วยความถี่ของชั้นที่ Q3 อยู่ นั่นก็คือ 5 อ่ะ ครบ โอเคนะคะ ก็จะได้ 40.5 บวก 10 ในวงเล็บ 1 ส่วน 5 เนาะ 15 ลบ 14 ได้ 1 อ่ะ ก็จะได้ 40.5 บวกอะไรคะ 10 คูณกับ 0.2 นะคะ 1 ส่วน 5 คือ 0.2 เมื่อคูณด้วย 10 ได้อะไร ได้ 2 เพราะฉะนั้น Q3 ของเรา อ่ะ Q3 ของเราจึงได้เท่ากับ 42.5 42.5 แล้วนะ ได้แล้วนะคะ ได้ Q1 เท่ากับ 28 ได้ Q3 เท่ากับ 42.5 นะคะ ใกล้จะได้ความจริงแล้ว เพราะว่าเราจะเอาไปแทนค่าในสูตรที่ 3 เพื่อหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ นั่นเอง นะคะ หา QD โดย Q3 ลบ Q1 หาร 2 แทนค่าไปเลยนะคะ Q3 คือ 42.5 ลบ Q1 คือ 28 แล้วก็หาร 2 42.5 ลบ 28 ได้เท่าไหร่ จุด5เนาะ 4 1 หาร 2 โอเคนะคะ อันนี้ก็ลบไปปกติเลยเนาะ ได้ 14.5 หาร 2 ก็คือหารออกมาเลยก็ได้ 7.25 นั่นเอง ข้อนี้ QD กว่าจะได้ออกมานะคะ ค่อนข้างยาวนานพอสมควร QD 7.5 ตอบแล้ว ก็ขึ้นไปดูว่ามันตรงกับช้อยข้อไหน QD 7.25 7.25 ตรงกับช้อยข้อที่ 1 โอเค งั้นข้อนี้ได้คำตอบออกมาคือข้อที่ 1 นะคะ 7.25